สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ วันนี้กันในเกม Mega Monster นั่นเองนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มาต่อกันจาก EP ที่แล้วแหละนะครับผมก็ได้นกวายมานะครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อนะครับ ก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์กันตามช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับมาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ คลิปนี้ไม่ได้ยาวมากหรอก ก็สำหรับในวันนี้เนี่ยผมตั้งใจจะ ปั้นนกวายให้ได้มากที่สุดนะฮะ เท่าที่ผมจะทำได้แล้วกัน อาจจะมีการสุ่มกาชาสักครั้งหนึ่งในคลิปนี้เลยนะ ก็มาลุ้นกันว่าจะออกการันตีที่เท่าไหร่นะครับอาจจะออก 6 ครั้ง 7 ครั้ง 8 ครั้ง หรือหลุดไป 9 ครั้งก็ได้นะครับ ก็ผมเคยบอกไปแล้วไงว่าถ้านกวายมานะครับ สายฟรีอย่างผมเนี่ยที่อดใจไม่เติมมาเลยนะ แม้ว่ามันจะมาอยู่ value pack ก็ตามอ่ะ35 บาทประมาณ 4-5 รอบแล้ว ถ้าเกิดผมเติมนี่ผมได้ 12 ดาวไปนานแล้วนะฮะ แต่นะครับผมก็เลยบอกว่าโอเคนั้นเรารอกิจกรรมมาอย่างเดียวซึ่งกิจกรรมแม่งมาจริงๆนะฮะ ตอนนั้นผมเหลือเพชร ตอนนั้นเหลือตั้ง 4-5 หมื่น ก็เลยโอเค วันนี้ก็ตัดสินใจก็คงจะต้องใช้เพชรนั่นแหละ ผมก็จะเทหมดหน้าตักเลยแล้วกัน แต่ว่าก่อนที่เราจะไปสุ่มกาชากันเนี่ย ผมขอ ดันพลังเก็บของก่อนแล้วกันนะครับ ผมจะใช้เวลาประมาณ 5-6 นาทีแหละ ไม่นานมากหรอก อ่ะโอเค เดี๋ยวเก็บเคลียร์ให้เลยให้เรียบร้อยนะ เซ็งเลเวลกิวมากเลยแม่งเลเวล5เอง เดี๋ยวเลเวล6ก่อนนะครับ ผมอัพ tower กิวได้นะพลังแม่งพุ่งกว่านี้อีกผมมีแต้มกิวโหตั้งหลายหมื่นแล้วว่าไม่ได้อัพอ่ะโอเค ก็สำหรับใครนะครับที่ไม่มีนกวายนะครับ ผมแนะนำเลยนะ คุณต้องแลกไว้นะครับ คุณต้องสุ่มไว้นะ ผมบอกตัวนี้ว่าตัวนี้โกงมากเลยนะครับผมโคตรเก่งนะฮะ จริงๆ4ดาวก็เก่งแล้วครับ4ดาวก็เก่งแล้วแต่ว่าผมต้องการสัก8ดาว 7-8 ดาวประมาณนี้นะ อยากได้ passive skill สัก skill หนึ่งอ่ะ ทำได้นะครับ สายฟรี VP0 ไม่เติมตังค์สักบาทก็ทำ12 ดาวได้นะฮะ แต่คุณต้องอาศัยความอดทนนิดนึงนะฮะ อย่างอันดับผมตอนนี้ก็อยู่ประมาณอันดับที่ 22 มั้ง 22 25 แหละ ของเซิร์ฟนะครับ แต่อันดับ1ของเซิร์ฟผมนี่พลังหลักล้านแล้วนะครับ ล้านกว่าโคตรเยอะ 12 ดาวกับทุกตัว ผมไปส่องมาแล้วนะฮะ อ่ะเดี๋ยวไล่เก็บ ไอ้ผจญภัยนี้ก่อนนะ dungeon นะ ก็ลงให้หมดเลย ช่วงนี้ไม่ได้มี dungeon คูณ2อะไรนะฮะ ไม่ใช่ dungeon คูณ2เลย dungeon บวก1 Adventure Road ก็ไม่ได้มีคูณ2นะครับ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวไล่เก็บพวกเล็กๆน้อยๆตรงนี้ไปก่อนนะฮะ มันเป็นภารกิจที่เราต้องทำทุกวันอยู่แล้วนะครับ ถ้าคุณทำตรงนี้เสร็จใช่ไหมครับ มันก็จะไปปลด activity point แล้วก็รับของรางวัลต่อได้อีกเท่า อีกต่อหนึ่งอะไรประมาณนี้นะฮะ รับไปส่งไปนะครับ quest อะไรพวกนี้มัน basic อยู่แล้วนะฮะ ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่ เราก็ส่งไป ตอนนี้โปเกมอนผมมี มาชาโดกับ กิซีกานะครับที่เป็นระดับ Legendary สีทองนะฮะแต่นกวายผมเนี่ยกำลังจะตามไปติดนะผมเหลืออัพอีกแค่ step เดียวนะฮะ จะขึ้นเป็นสีทองแล้วนะครับ พลังก็ขึ้นพวบเลยบอกแค่นี้ ยิม challenge ครับก็กด rolling ไปกวาดล้างนะฮะ rolling กวาดล้างไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้มีอะไรแบบหวือหวามากนะครับมันก็แค่ quest ของเราปกติ เราเล่นเสร็จเดี๋ยวเราค่อยมาอัพ นะครับ skill ตรงเข็มกลัด Blade อีกทีหนึ่งนะครับ ธาตุไหนก็อัพธาตุนั้นนะครับ ยังมีอีกหลายจุดนะที่เราพอจะอัพพลังได้วันนี้ก็คิดว่าน่าจะได้เฉียด 500,000 นะครับ คือถ้าเกิดว่าตัวละครเราเนี่ยนะครับ พลังสัก 8-9 หมื่นทุกตัวก็ขึ้น 500,000 up อยู่แล้วนะฮะ จัดไปนี่แหละเป็นตัวละครที่ดีที่สุดของผมตอนนี้แล้วผมจะใช้6ตัวนี้คือยาวๆเลยนะแบบยาวๆเลยอะนะครับ sup มี1แท้งแล้วก็มีแล้วนะฮะที่เหลือ damage ล้วนๆนะครับผมบอกกันเลย นะฮะ โหดจัดอะบอกแค่นี้เลยนะครับ buff กระจาย <laughs> debuff ลืม โอเครับของกันไป สำหรับยิม challenge เล่นไปเยอะนะฮะ อัพดีนะผมบอกกันเลย และได้ของค่อนข้างดีด้วยนะครับ rolling ไปเรื่อยๆนะครับไป จัดไปนะฮะ เลเวลตอนนี้ก็75แล้วนะครับก็โอเคอยู่ เดี๋ยวมีระบบชิปที่ยังไม่ปลดนะฮะน่าจะ80นะถ้าจำไม่ผิดนะ อีกสักพักเลยล่ะเก็บเลเวลไปเลเวลขึ้นยากแล้วช่วงนี้ ก็พลังกายมีเท่าไหนใช้ให้หมดนะฮะของจริงต้องรีบใช้นะครับอย่าเก็บไว้นะฮะ ไล่ไป จริงๆตัว S บวกผมมีหลายตัวมากนะครับที่น่าเล่นนะแต่ว่าผมเลือกแล้วนะครับ6ตัวที่ผมเล่นอยู่คือเนี่ยแหละดีที่สุดแล้ว นี่แหละนี่คือ PVP ผม พลังแค่42เหรอ นี่ต้อง47ดิ <laughs> วันนี้ต้องดันได้สัก48 49ถ้าทำ5ได้ก็ทำแม่งไปเลยนะครับ ดูดิดูอันดับ top เซิร์ฟผมโคตรเถื่อนเลยอันดับ10ก็800,000แล้ว อันดับ1ผมไปดูน่าจะหลักล้านกว่าได้นะถ้าจำไม่ผิดนะเซิร์ฟผมเนี่ยไปลุยกันนะครับ เจ้าไขโอก้านะฮะ โปเกมอนตำนานเรา <laughs> น่ารักดีตัวกลมๆเนี่ย จัดไปครับลุยเลยไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ ผมก็ดันไปเรื่อยครับลงเลเวลอะไรแม่งไปเรื่อย PVP เนี่ยจะสู้ยากหน่อยนะฮะพลังแม่งน้อยนะฮะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับก็เดี๋ยวนะครับเรามา ทำ5ดาวกันดีกว่านะครับผม กดไปเลยนะครับ ผมต้องการทำ5ดาวไปเลยแล้วกันนะ โอกาสมันไม่ได้มีบ่อยๆนะฮะ รอบที่1เพราะว่า กว่า นกวายมันจะมาอีกครั้งนะครับสำหรับสายฟรีอย่างเราเนี่ยที่เราไม่ได้เติมแพ็ค35 บาทเนี่ย มันก็ค่อนข้างยากที่จะทำดาวให้มันสูงขึ้นมากกว่านี้นะฮะเพราะฉะนั้นผมก็ถือโอกาสวันนี้ก็จัดเลยละกันผมจะไปกันอย่างรวดเร็วนะครับ รอบที่2นะฮะ สักตัวหนึ่งนะครับ ตรงรู้งี้น่าจะสุ่มตั้งแต่แรกนะผมอะ แต่ผมทำคลิปสุ่มไปแล้วรอบนึงนะฮะ โหได้กล่องเดียวเองอะ รอบที่3นะครับ ยังไม่ได้ไปผ่านด่านอุ้ย ตัวอะไรวะมาไลชู <laughs> ตัวผีนะ โอ้เรานี้ได้กล่องเยอะนะครับ3กล่องนะ3รอบแล้วนะครับผม ก็ผมเคยบอกทุกคนแล้วไงว่าเพชรที่ผมเก็บมาทั้งหมดอะผมก็จะเทหน้าตักให้นกวายทั้งนั้นนะครับ เนี่ยกดรอบนี้คือเพชรผมหมดแล้วนะครับก็อย่าเริ่มเก็บใหม่ได้ไม่เป็นไร โอ้ได้กล่องถึง3นะเพราะหลังจากนี้ไปผมไม่รู้จะสุ่มอะไรนะแต่ก็ไม่แน่นะเดี๋ยวในคอสมาทะลึ่งลงมาเดี๋ยวบอกเคนเนียนี่ อดลองเล่นเลยนะแต่ไม่เป็นไรช่างมันเถอะนะครับผม กระเป๋าเต็มหมดเนี่ยเอาดีๆให้กระเป๋าเต็มหมดเนี่ยลืมดูอ่ะเฮ้ย เดี๋ยวย่อยพวกนี้แทนแล้วกัน ย่อยไปก่อน ดึงย่อยไปทิ้งก็เลยผมไม่ได้ใช้พวกนี้ ย่อยอีกทีนึงมานะครับเดี๋ยวพอละ สุ่มต่อเสียเวลานะครับ มาเลย ครั้งที่ไหนแล้ววะลืม4ป่ะ4เนาะครั้งที่4ตัวอะไรวะ มัสคลิปป่ะโอเค ได้2เนาะ ต่อไปครั้งที่5ป่ะ ตึม ตึม <laughs> จัดไป เฮ้ยเดี๋ยวก่อนตัวนี้กันนี่หว่าเฮ้ยได้ Legendary เยอะอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ Legendary 2กล่อง2นะครับผม ต่อไปโลที่6แล้วนะครับ เหลือผมสักหมื่นเก็บไว้ติดตัวสักหมื่นได้ไหม <laughs> เฮ้ยมาแล้วครับโอ้โห โอ้โห ออกก่อนการันตีนะครับผมโลที่6เองอะใช่ไหมผมนับไม่ผิดใช่ป่ะโลที่6นะโอ้โหชูดเลยครับ นกวายครับผมโอ้โหได้มาอีกตัวหนึ่งฮะ สุดยอดครับดูเด้เหลือเพชรเท่าไหร่ เหลือเพชรอีก10,000นะฮะอ้าว โอ้โหออกอย่างเร็วครับออกก่อนการันตีนะ โอเคเรียบร้อยเลยนะฮะโอ้ยแจ่มจริงว่ะ วันนี้รู้สึกอะไรก็ ไหลลื่นไปหมดเลยนะครับผม ก็ไปที่ภารกิจนะฮะเดี๋ยวผมเคลียร์ก่อนใช้เพชรไป300นี่ผมรับไอเทมก่อนนะ ผมรู้แค่ว่าผมได้ของอ่ะนี่ครับโอ้โห legendary อีก15นะฮะ แล้วก็ shard อะไรวะเนี่ยโอ้โหอีก50นะฮะเพราะเราใช้เพชรไง นี่ครับบันกิรัตด้วย ว้าวสุดยอดครับ โอ้ยโคตรเจ๋งอ่ะ แล้วก็ part ด้วยนะ โอ้สุดยอด วันนี้เป็น วันที่ดีเยี่ยมมากๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราขอดูหน่อย นกวายอีกตัวหนึ่งขอดูนิสัยหน่อยนะนกอยากรู้อะ เขาก็ไม่ได้ต่างกันโอเคเดี๋ยวผมทำ5ดาวเลยแล้วกัน นกวาย5ดาว ค่อยๆเก็บเฮ้ยมีตัวนี้ด้วยนะ จัดไปเลยครับ5ดาว5ดาวนี่ได้อะไรวะ โอ้ได้ stat เพิ่มมาเกือบ 3,000 อ่ะ ได้ SP 8% นะฮะทำต่อเลยครับ6ดาวครับ จัดไปครับ นกวาย6ดาวฮู้ฮู้สุดยอดครับ นกวาย6ดาวนะฮะ โอ้โหปลดพลังโจมตีอีกนะครับผมโคตรเจ๋งครับผม ฮู้ยอด โอ้โหแล้วนี่ได้400กว่า ขอปั้นนี่ครับรออะไรอ่ะ ยอดครับ นี่แหละ โอ้โห ขึ้นรัวๆจัดไปเลย 80,000 วันนี้ ดิวดิว 80,000 จัดไปครับ โหดจริงว่ะ <laughs> General ก็ได้นะครับ เต็มปะเต็มแล้วนี่ โอเคกินเกลี้ยงนะฮะ โอเค80แล้วนะครับผมศักยภาพ potential นะฮะ บดได้เลยนะฮะเรียบร้อยเปิดแล้วครับ วัตถุดิบไม่พอนะ โหเกือบ 80,000 นะโอ้โหสุดยอดครับ ยอด เกือบ 80,000 นะครับท่าน โอ้โหโคตรเจ๋งนะฮะ อ่ะโอเคแน่นอน สุดยอดเลยครับวันนี้ ที่สุดของที่สุดแล้วนะ ทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ เจ๋งมากๆพลังกายรับไปนะฮะ ก็ไปที่ถุงก่อนนะครับถุงของเราครับ เดี๋ยวเราค่อยมาย่อยกันอีกทีหนึ่งนะฮะตรงนี้ ไปเดี๋ยวผมจะอัปเกรดสักแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวจะลงด่านให้ดูกันนะครับแต่ที่รู้วันนี้ครับ ด่านไม่ด่านไม่รู้แต่ที่รู้ตอนนี้คือ ได้นกวาย6ดาวมาเลยครับวันนี้วันเดียว6ดาวนะฮะ โอ้โหฟังไม่ผิดนะครับ6ดาวนะครับผม อัปเกรดกันหน่อยนึงนะฮะ จัดไปเรื่อง rune นะครับเดี๋ยวผมขออัปเกรด rune ก่อนเลย เริ่มที่ตัวนี้เลยนะฮะโอเคตัวที่2มาชาโด ตัวที่3ลูนาร่าตัวที่4นกวาย ตัวที่5ซิกาด ตัวที่6ประมาณนี้นะฮะ พลังก็คร่าวๆ Rune Stone อัปเกรดได้ไหม อัปเกรดเลยไหม นกวาย เจ๋งเลยเนี่ย Enchant Quick Enchant จัดไปเลเวล19พลังพุ่งๆเลยนะครับโหดๆอีกแล้ว อัพอะไรได้บ้างอะนอกจาก Rune Stone ที่ Mega Chip ตราสัญลักษณ์จัดไป ดิโดนไปดิ จัดไปครับ อัพไปรัวๆเลยนะครับ พลังโจมตีรุ่นร้วนจัดไปเลย ธาตุความมืด จัดไปจัดไป กดรัวๆอัพรัวๆวันนี้พลังพุ่งอีกแล้วครับท่าน แต่ที่รู้ครับนกวาย6ดาวครับวันนี้สายฟรีอย่างเราเนี่ย พอเวลามันได้ดาวเยอะมันก็ค่อนข้างภูมิใจนิดนึงนะเพราะว่า เรา เก็บเพชรอย่างอดทนอ่ะแล้วกิจกรรมแม่งมาแบบโหนานๆโผล่มาทีคือไอดีผมมันสู้สายเติมไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่า แค่นี้ก็โอเคแล้วอ่ะนะครับผมก็ไม่ได้หวังอะไรมากมายนะครับแค่นี้ก็เก่งแล้วมากแล้วนะฮะ ตรงนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับอัพแบบเป็นกลางแล้วกันนะตรงนี้นะ พลังนี้ก็ 79,000 นะฮะจริงๆมันอัพได้อีกนะฮะเนี่ย 79,000 ตรงนี้อีกนะครับแต่ว่า ยังต้องเก็บไว้แป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้ก็ 80,000 นะครับตัวเดียวเลยนะครับ เขาเรียกว่ามาที่หลังดังกว่า <laughs> มาปุ๊บจัดไป 80,000 นะครับลูกพี่โอ้โหแบบ พี่ก็เกินไป <laughs> ดูดิจัดมา 80,000 แบบเน้นๆนะครับผมอันนี้ก็เกือบแสนอันนี้ 90,000 นะครับอันนี้ 82,000 อันนี้ 80,000 นะครับ อันนี้ 60,000 อันนี้ก็ 70,000 นะครับไล่ๆกันเลยนะ ก็ถือว่าพลังใช้ได้แล้วครับตอนนี้ พลังรวมนี้เกือบจะ 500,000 อยู่แล้วนะครับผม ก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับวันนี้ เกินคาดมากๆ <laughs> ไปนะครับ ก็ ในส่วนของ เวทีนะครับ ขอดูด่านผจญภัยหน่อยดิ อันนี้ทีมนี้เลยนะ เอามาใช้ดูข้างหลัง อย่างนี้เลยปะ เนี่ยอย่างนี้เลย เจ๋งๆนะครับผม จัดไป สะท้อนเลยอะบอกแค่นี้เจอแบบนี้คือสะท้อนเลยนะ คลั่งเลยครับ6ดาว ผมแค่ลงด่านธรรมดาเฉยๆนะครับแค่ดูเฉย ผมชอบดูแอนิเมชันมันอะสวยดี นี่ครับให้ดูคร่าวๆจริงมันก็เล่นได้หลายด่านแล้วตอนนี้ ด่านปกติก็ปลดแล้วนะครับด่านทั่วด่านระดับยากก็ปลดแล้วเช่นกันนะครับ โอเค คลิปสั้นๆไม่ยาวมากนะครับแค่ รีวิวนะครับสุ่มกาชาอีกครั้งหนึ่งในคลิป เนื้อเรื่องเลยป้ายดีเลยนะครับ ตอนแรกว่าจะทำแค่5ดาวนะแต่ว่าได้มา6ลืมไปว่ามีเมตามอน S บวกอยู่ตัวหนึ่งพอดี ก็จัดเลยครับ โหดอะผมบอกแค่นี้เลยนะครับ โหดจัดนี่มาแล้วครับโอ้โห มันต้องแบบนี้ครับมันต้องแบบนี้มันต้องแบบนี้ โอ้โหกดไป500,000เมื่อกี้ มาชโดก็แรงนะครับมาชโดประมาณล้านหนึ่งอะ มาชโดล้านหนึ่ง <laughs> โหดเกินนะครับ นกวาย500,000มาชโดล้านหนึ่งอะคิดดูแล้วกัน โอ้โหซีกาก็ประมาณ 5-6 แสนนะครับให้ดูคร่าวๆนะฮะประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ผมค่อยพาทุกคนไปบู๊ด่านผจญภัยอีกครั้งหนึ่งเพราะมันต้องใช้เวลาค่อนข้างนานพอสมควรนะครับอาจจะเข้าไปเจอในพวก live stream อะไรพวกนี้ก็ได้ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ผมก็ไล่ไปยูเนียนอะไรพวกนี้นะครับ อะไรเนี่ยอ๋อรับของรางวัลโอ้โหผมก็เพิ่งจะมารับนะใช่ไหม ไอ้พวกกล่อง item ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูอ่ะ เนี่ยมันก็จะมีพวกกล่อง Legendary พวกนี้ผมจะไม่รู้โอ้เป็นซีกาใช่ไหม ถ้าเป็นผมผมก็เลือกซีกาเอาไหม <laughs> ผมเลือกซีกาจริงๆซีกาภาษีดีกว่านะครับ อันเนี้ยนะครับผมก็ต้องเลือกเป็น กวาง ผมเลือกเป็นกวางนะผมย่อยนะวันนี้ผมตัดสินใจย่อยเลยแล้วกัน อันนี้กีราติน่าครับ เพราะเล่นทีมผีอยู่ใช่ไหม นี่ครับอันนี้นกวายแน่นอนครับ27ไม่ต้องสืบเลยครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวสุดท้ายก็จะเป็น วิทนี่หรือเซราล่าดีอันนี้ไว้ก่อนยังตัดสินใจไม่ได้นะครับอันนี้จะเป็นพวก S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  อ๋อตัวซ้ำๆนี่ โอเค นี่อะไร Amulet Awaken ผมเลือกอันแรกแหละนะครับ นี่เนี่ยอันนี้200เนี่ยอันนี้โหดเกิน <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันผมก็ไม่รู้จะเลือกตัวไหน นะครับดูดิมันยังมีอะไรให้เราเลือกเยอะเลย โอเคมาในทงไอเทมต่างๆนะ ดูดิโคตรดีนะครับ โอเคก็ได้มาส่วนหนึ่ง หมดแล้วมั้งอัพไม่ได้ละนะครับก็ได้เต็มที่ก็แค่นี้นะครับผม อ่ะโอเค นี่ก็ฟาร์มเอานะครับ อะไรฟาร์มโอ้โหว่า โอ้โห drop เยอะ drop น้อยมากนะครับค่อนข้าง เปิดอันนี้ พลังกายก็หมดแล้วด้วยนะครับแต่ไม่เป็นไรช่างมันก็ค่อยๆเล่นไปเรื่อยละซีเรียส ค่อยๆเก็บไปวันนี้วันละหน่อยผมก็ไม่รู้จะเหลือพลังกายไว้ทำไมนะฮะ ซื้อแม่งหมดทุกอย่าง จริงไม่รู้จะเหลือไว้ทำไมนะครับนี่พูดจริงๆเลย ก็ใช้แม่งไว้เลยให้หมดไปนะครับ ร้านค้าผมก็ซื้อไปหมดแล้วนะ ดูดิเหลือไว้ทำไม2เนี่ยฮะลูกพี่ <laughs> อ่ะโอเค เปิดมาครับโอ้โหเหลือตั้ง200ชิ้นบ้าบอ หมดแล้วพลังกายไม่เหลือละโอเค ได้ไม่ถึง Legendary นะครับแต่ว่า พูดถึงนะมันก็สามารถไปหาได้ที่ร้านค้าป่ะเนี่ยมันก็ยังพอมีขายป่ะ เนี่ยมันก็ยังซื้อได้ดีอันนี้ผมก็รู้อันนี้อ๋อมันอัพอะไรวะ ผมลืมชื่ออ่ะผมซื้อไปก่อนแล้วกันผมชอบซื้อตรงนี้เก็บไว้นะฮะ มันได้ใช้งานจริงๆนะครับซื้อไปเลยม่วงๆทองๆนะซื้อแม่งเถอะ <laughs> นะครับผม เดี๋ยวซื้อไปเลยอยู่ตรงยูเนียนอันนี้โปเกมอนปะ ยูเนียนอ๋อนี่ไงเฮ้ยยูเนียนก็ซื้อได้นี่เพราะผมซื้อไอ้นั่นไปแล้วอะไรนะ ผมซื้อไอ้ตัวเขาเรียกว่านะ ไอ้ skin ไปแล้วนะครับผมซื้อ skin หมดละ ซื้อหมดอะนะครับไม่สนซื้อหมดไม่สนลูกใครซื้อหมด <laughs> มีอะไรเท่าไหร่ก็ซื้อไปก่อนนะครับอุปกรณ์ อะไรวะเนี่ยพวกอุปกรณ์เดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้ผมก็ไล่ดูก่อน อันนี้มี 6,000 6,000 ก็ไม่มีอะไรนะตรงนี้นะ อันนี้หน้าปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรใช่ไหม 3,000 กว่า 3,000 กว่า essence ต้องเก็บก่อน PVP โอเคเกลี้ยงนะ โอ้นี่มีนี่ เฮ้ย โอ้โหยังมีอีก <laughs> ยังมีให้กดอีกเว้ย อุ้ยแม็กซ์สุดแล้วเดี๋ยวก่อนนะโอ้โหไม่มีเหลือแล้ว โอ้โหเสียดายโคตรโอ้ได้มา100 กว่าเว้ย ยังถือว่าตรงอยู่นะตรงบ้างนะครับ อ่ะโอเคน่าจะจบแล้วแหละ 88,000 โหพลังนี่ก็เหยียบแสนก็หมดแล้วนะ เนี่ยเกือบ 500,000 แล้วนิดเดียวนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ไม่มีอะไรจะอัพแล้วนะผม ก็ได้อัพไปหมดแล้วนะครับก็สุดๆแล้วนะครับผม ส่วนเมกานะครับก็ยังไม่ได้มีอะไรที่จะซื้อนะครับผม อ่ะโอเคก็ก่อนจะจากกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆในคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับก็ได้มาแล้วนะครับ6ดาวด้วยกันนะลูนาล่า5ดาวนะครับผม แล้วก็ซิเนอาร์ต4มาเชโด4ซิกา4แล้วก็ เมกาฮัตซัม12ดาวนะครับผมทีมของเรา